ผมนายซำปูดีน บือซา กำนันตำบลบางโงสโต อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ก็เมื่อก่อนที่บ้านเจเก ชาวบ้านได้ทำนาทางเกษตรกรนะ ก็อยู่สักพักหนึ่งก็ขาดแคลนน้ำนะ ใช้ทำนาไม่ได้ เลยได้ประชุมชาวบ้าน เพื่อขอโครงการที่อบต.อบต.ก็ตอบรับว่าไม่มีงบประมาณที่จะดำเนินการโครงการนี้ได้ เลยได้ประชุมชาวบ้านหลาย 4-5 หมู่บ้านนะขอถวายฎีกากับพระองค์ท่าน ก็เลยจะถวายฎีกาก็พระองค์ท่านตอบรับได้ให้โครงการลงมาที่บ้านเจเกแห่งนี้ พอได้โครงการนี้มาชาวบ้านได้อยู่ดีขึ้น ได้ทำนาได้เลี้ยงสัตว์ ได้ทางเกษตรทุกอย่าง ใช้น้ำบริโภคในหมู่บ้านกับผมในนามกำนันตำบลบางโงสโตและชาวบ้านตำบลบางโงสโตรู้สึกดีใจกับพระองค์ท่านและขอให้พระองค์ท่านเสริมพระเจริญต่อไป